จันทิมาทาว Channel นะคะ ตอนนี้ อาหารของ พระก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะแล้วนะคะ อันนี้ก็ พร้อมแล้วนะคะ ก็ เมนูมื้อนี้ก็จะมี ปูนึ่งนะคะ กุ้งชุบแป้งทอด ปูผัดผงกะหรี่นะคะ
เอาแล้ว
แล้วก็กุ้งผัดพริกไทยดำ
อันนี้อาหารทะเลมาทางเดียวกันนะลูกนะ
กุ้งอบเกลือ นะคะ
นะ
นี่
ตอนนี้เหรอ
แล้วก็มีหมึกต้มหวานด้วย
อาหารทะเล เอามาทางเดียวกัน
อันนี้ก๊อฟเดี๋ยวก๊อฟเอาไอ้ต้นหอมผักชีมาโรยหน้าหน่อยจะได้ดูสวย
ตัวใหญ่ไหม ต้องกินยาคูเยอะ
นะคะ
ๆพ่อหมอสั่งนะ ตอนนี้ที่แม่รักษา
ก็การถวายพระที่นี่ก็คือ พระภิกษุก็จะเดินมานะ แล้วก็ตักอาหารตามที่ท่านประสงค์จะฉันนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแถวทางประจวบ เราก็จะ เอาไปถวายเป็นชุดๆนะคะ ก็คือ
ไม่กิน
พระจะนั่งเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ เราก็จะเอาอาหารไปถวายตั้งเป็นชุด ก็นั่งฉันพร้อมกันนะคะ แต่ที่นี่ก็คือตาม ความประสงค์ของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ว่าจะฉัน อาหารแบบไหน ก็จะมาแล้วก็ตักใส่บาตร ของท่านนะคะ
ไปก่อนยังไม่มี
อันนี้ก็เป็นโรงเรือนนะคะสำหรับ สำนักสงฆ์ พระอาจารย์ปรีชานะคะ เรา
นาเขาติดกับเราเนี่ย
ก็จะมีโรงครัวโรงทานนะคะ
ติดเลยเหรอ
ก็จะทำเป็นอยู่ตรงนี้
ที่อ้อยเขาเนี่ยปลูกอ้อยเขา
อ๋อ นั้นทำปุ๋ยหมักด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ดีจังเลย เศษอาหารก็เอาไปทำปุ๋ยหมักเนาะ
เป็นไร่
เขาก็คนรวยสิ แล้วก็เมียเขา แล้วที่ป่านั่นก็ของเขาเหรอลูก
ไหนขึ้นไปนู่นเหรอใช่ติดถนนแล้วก็ของเขา
เดี๋ยวเราไปดูก็ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่เราปลูกกันวันเมื่อคราวที่แล้ว นี่เมื่อคราวที่แล้วเรามาปลูกต้นโพต้นไทรกันนะคะ แล้วก็ต้นพวงแสดเพื่อที่จะทำประตูเข้าตรงนี้ นู่นตอนนั้นต้นพวงแสดทำเป็นโค้งประตู
สาวกบอกรีบดับไฟก่อน
โอ้วันนั้นมาไม่เยอะขนาดนี้เลยนะพวก นี่ดูสวย
ไฟที่กำลังลุกไหม้โพลง
ตรง
แต่เขาจะมา
ใช่ตรงนี้ก็เป็นพวงแสดวันนั้นที่เราเอามาก็ทำเป็นประตูโค้ง
ความทุกข์ทรมานของเขาจะเป็นความทุกข์ทรมานครั้งสุดท้าย
แล้วก็ตรงนู้น
ที่สุดแห่งการถูกทิ่มแทงด้วยหอกเหลาย่อมไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย มันไม่จบประโยชน์
นี่เห็นไหมอุ้ยสวยอ่ะ
โยมตายไปชาตินี้ชาติหน้าไปโดนอีกชาติหน้าไปโดนอีกไปโดนอีกไปโดนอีกเรื่อย
ตอนแรกมาไม่ได้เป็นกอสวยขนาดนี้เลยนะ วันนี้สวยหมดแล้ว
ๆต้องมารู้อริยสัจก่อน
อันนู้นคือต้นไทรวันนั้นเราเอาต้นไทรมา
นะการเกิดของเราจะมีที่สุดจบได้
ปลูกกันตรงนู้นนะคะ นี่
อันนี้น้าปลูกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ดังนั้นถ้าใครอยากจะรู้ว่า
ไม่ใช่ต้นไทรอันนี้ก็คือ
แค่ตายเป็นอย่างนี้
มีคนนำมาบริจาคแล้วก็มาปลูกมาอะไรกัน
ชีวิตจะเจริญเป็นอย่างนี้ แล้วสถาปนาศาสนาได้ต้องทำอย่างนี้ เหตุปัจจัยที่ถูกต้องต้องสร้างอย่างนี้ผลจะได้อย่างนี้
นมัสการค่ะ อันนี้พระภิกษุสงฆ์นะคะที่จะออกไป
ก็คือมาศึกษาพุทธวจนะนั่นเอง คำที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง
บิณฑบาตอาหารเช้านะคะ
และนี้เป็นปาฏิหาริย์ที่น้อยคนนักจะรู้ว่ามันคือปาฏิหาริย์
นี่เป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้พวงแสด
ปุถุชนมองไม่ออกนะ
ที่เรามาปลูกกันกับ
แต่มองการแสดงฤทธิ์ได้เป็นปาฏิหาริย์ได้
ครอบครัวสุนิจโจนะคะ พี่ดาวด้วยวันนั้น
แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำพูดเนี่ยที่เป็นปาฏิหาริย์มองไม่ออก
นี่เห็นไหมสวยไหมก๊อฟ นี่ออกดอกแล้วด้วย
แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นนี่ใช่ไหม
คำพูดมันจะช่วยอะไรได้
ใช่แล้วเด็กก็ขึ้นก็ทำเป็นประต
มันต้องแสดงฤทธิ์สิมันต้องรู้จิตฉันสิ
ู นี่
นะ แต่พระองค์สรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์ตัวนี้ทำให้เราเข้าถึงอมตะความไม่ตายได้ ไม่ต้องตายต่อไป แต่ไม่ใช่ให้ของที่มันต้องตายไม่ตายไม่ใช่ เพราะร่างกายจิตใจมันไม่ใช่ของเรา นะ จริงๆสภาวะเดิมของเราที่เป็นสภาวะที่ไม่ตายเนี่ยมีอยู่แล้ว
ติดเขาด้วยนะคะเป็นไงน่าอยู่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ
เพียงแต่เรา เข้าไม่ถึงมัน ไปพอใจขันธ์ห้าซึ่งเป็นของเกิดแก่เจ็บตาย
เขตสงฆ์
เขตสงฆ์นะคะ
พระองค์จึงให้ปล่อยวางขันธ์ห้าอย่าเพลินกับมัน
อันนี้ก็จะเป็นของกุฏิพระนะคะ
นี่หลักของ
สำนักสงฆ์แห่งนี้นะ ตอนนี้มีพระทั้งหมด
โสดาบันบุคคล
8 รูปนะคะ
อริยบุคคลขั้นต้น ไม่ได้วัดกันที่คนนี้ทำปาฏิหาริย์
มีคนมากางเต็นท์ด้วยเขาดูดิ
คนนี้ทำวัตถุ
นะ เฮ้ยดีจังเลยนะ มากางเต็นท์นอน
อริยบุคคลเนี่ยที่เจ้าตรัสไว้ห้าชื่อกว่าอริยะ
นี่
โสดาบันบุคคล ตัวนี้ ต้องการเป็นอริยบุคคล
นี่ไปดูตรงนี้ดิ
การบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แน่นอน
ต้นไม้เยอะนะ ก็จะดูร่มรื่น
อย่างที่สองมั่นคงในพระรัตนตรัย พระพุทธธรรมพระสงฆ์อย่าง เมื่อเชื่อแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นที่พักสงฆ์นะคะ แล้วก็ ฆราวาสด้วยนะคะ
มั่นคงขนาดไหน
ตรงนี้คืออะไรก๊อฟมาดูดิ ตรงนี้คืออะไร ใครรู้บ้างว่าตรงนี้คืออะไร อุ๊ยมีปลวก อะไรก็ว่าคืออะไรตรงนี้ ฮะ ทายอะให้ทายไม่รู้
ร่องน้ำเปล่า
ร่องน้ำเพื่ออะไร ทำอะไร ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ที่เขาเดินจงกรมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ คืออะไรล่ะเป็นทางแบบนี้ อยู่ติดเขาเลยนะคะแถบนี้ ป่าเขาสวยงามน่าอยู่มากเลยนะคะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ที่เดินแบบ ไม่ใช่ที่เดินจงกรมเหรอ
ใช่ไหม น่าใช่เถอะเดินกลับอะไร
<laughs> นะ ใช่ไหมถ้าเดินจงกรมเนี่ย เดินเดินมา ใช่ไหมแล้วก็เดินมา
ใช่ปะ
น่าจะใช่อยู่คิดว่านะ ที่เดินจงกรม นี่ครับวันนี้เราก็พามาชมสำนักสงฆ์พระอาจารย์ปรีชานะคะ นุ่นเรียกอีเทตัวเอง จันทิมา YouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ